มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขหลุดกลุ่มไลน์หลุดจากกลุ่มลับนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดเลขหลุดกลุ่มไลน์หลุดจากกลุ่มลับงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ เลขสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยค่ะเลขสองตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะไปกันต่อเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลขหลุดกลุ่มไลน์หลุดจากกลุ่มลับค่ะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ และเลขสองตัวสุดท้ายค่ะสำหรับงวดนี้แล้วนะคะ เป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ